โต๋ ไบร์ท เจอดราม่ายับ เหตุจัดพิธีสู่ขอหมั้นที่โรงพยาบาล ชาวเน็ตซัดแบบนี้สองมาตรฐานไหม แขก วี ไอ พี หรือเปล่า สร้างความเสี่ยงให้กับคนไข้อื่น เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เพิ่งจะมีข่าวดีไปหมาดๆสำหรับคู่ของโต๋ ศักดิ์สิทธิ์และไบร์ท พิชญทัฬห์ ที่เพิ่งขอแต่งงานกันไปกลางรายการสดก่อนที่ทั้งคู่จะควงคู่กันไปทำพิธีสู่ขอกับคุณแม่ของไบร์ทที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งท่านรักษาตัวอยู่และได้จัดพิธีหมั้นกันอย่างเป็นทางการภายในครอบครัว เพื่อกราบขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย ท่ามกลางคนในครอบครัวที่ไปร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น แต่งานนี้กลับมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเมื่อมีคนมองว่าการไปจัดงานในโรงพยาบาลแบบนี้จะเป็นการไม่รักษามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือไม่ เพราะมองว่ามีการรวมตัวกันเกิน ห้า คน อีกทั้งคนที่ไปร่วมงานไม่มีการใส่หน้ากากอนามัย และยังมีถ่ายภาพคู่กับเหล่าพยาบาลที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยอีก นอกจากนี้ชาวเน็ตยังมองว่าทำแบบนี้เป็นการสองมาตรฐานไหม เพราะก่อนหน้านี้ตามโรงพยาบาลต่างๆในกรุงเทพมีการประกาศให้งดเยี่ยมไข้ผู้ป่วย คนธรรมดาทั่วไปเข้าเยี่ยมคนไข้ได้ไม่นาน หรือห้ามเฝ้าเกินหนึ่งคน แต่การจัดงานมีคนเข้าไปทั้งแขกและช่างภาพ อย่างไรก็ตาม ก็มีอีกด้านมองว่าเพราะโตและไบรท์จัดงานดังกล่าวก็เพราะอยากให้คุณแม่ของไบรท์ที่กำลังป่วยอยู่ในตอนนี้ได้ร่วมยินดีกับโมเมนต์สำคัญในชีวิตของลูกสาวนั่นเอง และยังมีการขออนุญาตจากทางโรงพยาบาลเพื่อจัดงานด้วย แต่ก็ยังมีคนมองว่าในกรณีเดียวกันหากเป็นคนธรรมดาไปขออนุญาตก็คิดว่าคงจะไม่ได้จัดงานแบบนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกระปุกนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปค่ะ